สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับศิลานีบายทารอตอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็มีอะไรสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันเหมือนเดิม ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สดชื่นเบิกบาน มีหัวใจที่สดใส เตรียมรับกับความรักดีๆ คนดีๆที่จะเข้ามานะคะ สำหรับเพื่อนๆบางคนที่กำลังมีปัญหาที่ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็ขอให้มีพลัง มีกำลังใจ มีพลังบวกๆเลยนะ ต่อสู้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ให้มันผ่านพ้นไปได้ ด้วยความเข้มแข็งนะคะ วันนี้เราเหมือนเดิมค่ะ เราก็มี Pick a Card มาให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะคะ ลองให้ไพ่ช่วย guideline เราลองดูนะ ว่าวันวาเลนไทน์นี้ คนคนนั้นของเรามีอะไรจะบอกนะคะ บางครั้งอาจจะยังไม่เคยบอก หรืออาจจะไม่กล้าบอก หรืออาจจะกำลังมีปัญหากัน ไม่รู้จะบอกยังไง ลองดูนะคะ ให้ไพ่ช่วย guideline กองที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปหัวใจ กองที่สองเป็นซองจดหมาย เพื่อนๆ ลองทำใจสบายๆนะคะ อย่าไปคาดคั้น อย่าไปเร่งเร้า ลองดูนะคะว่าไพ่มีอะไรจะบอกเรานะคะ หากเพื่อนๆพร้อมนะ ศิลานี้ก็พร้อมแล้ว เรามากันกองที่หนึ่งก่อน กองนี้นะคะ รูปหัวใจพร้อมกับรอยยิ้มนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ เป็นแบบไหน พลังงานไพ่ออกมาอย่างไรนะคะ Seven of Cups นะคะ The Sun อื้อหือ Ten of Swords The Empress นะคะ The Hierophant นะคะ ความรักความสัมพันธ์หรือคนที่คุณนึกถึงนะ ก็มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความสุขสมบูรณ์แบบนะคะ ต่างคนต่างตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะ คนคนนั้นของเพื่อนๆก็เป็นคนที่มี คุณธรรมมีคติธรรมในการดำเนินชีวิตเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะพยายามทำให้มันถูกทำนองคลองธรรม วัฒนธรรม ถูกต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ เป็นความรักที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะ แต่มันมี สิบดาบมา บนความสุขมันก็มีความทุกข์ มันมีคนใดคนหนึ่งอะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันทำไมถึงทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด หรือเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะเคยเจ็บปวดจาก อะไรมาก่อนนะคะ คนคนนั้นของเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียง นะ มี ความโดดเด่นในวงสังคม นะคะ เป็นซูเปอร์สตาร์ ในแต่ละสังคมของเขาเป็นไปได้ เขาก็อาจจะมีตัวเลือก มี choice มีเงื่อนไขอะไรต่างๆ เข้ามา support เขาพอสมควรนะคะ และยังไงต่อจ๊ะ Four of Cup นะคะ Queen of Cup นะคะ Nine of Wands King of Pentacles The Hermit อืม และตอนนี้นะ เขาก็มีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองอะนะคะ ก็ ค่อนข้างเป็นคนอะไรที่เป็นคนที่หาอะไรถูกใจได้ยาก เนาะ เป็นคน ค่อนข้างเรื่องมาก <laughs> จะบอกว่ายังไง เลือกมาก อ่า อันนั้นก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ใช่ อะไรแบบนี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็ตัวเขาเองนะ เขาก็เป็นคนที่มีความ มั่นคงชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือการเงิน หรือความรู้สึก เป็นคนที่ ค่อนข้างจะมั่นคง นะคะ แล้ว ตอนนี้เขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมอบความรัก เนาะ เขามีความรักที่ดีเลยแหละ อยากจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่ง นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ เขากลับ เงียบอะ เหมือนนิ่งอะค่ะ มีความนิ่ง ปลีกวิเวก ต่อให้มีความคิดอะไรเยอะแยะก็ตาม แต่สิ่งที่เขาแสดงออกเลยคือการนิ่ง นะคะ แล้ววันวาเลนไทน์เนี้ยอยากบอกอะไรเรา The Tower นะคะ Ten of Cups นะคะ แล้วก็ Judgment เขาอยากบอกอะไรหรอ เขาอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเคยทำหรือสร้างให้มันเกิดความเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาเองนะ เขาก็อยากจะ ทั้งๆที่ความรักความรู้สึกของเขาที่มีเนี่ย มันคือ ความสุขสมบูรณ์ที่ได้พบได้เจอกับคุณ นะคะ มันเป็นการเติมเต็ม คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือผู้หญิงที่ดี คุณคือคำตอบสำหรับเขาในเรื่องของความรักนี้เลยแหละ อ่า ที่มันได้จบหรือมันได้ทำให้เสียใจหรืออะไรไปเนี่ย เขาก็อยากที่จะ กลับมา ขอโอกาส นะ หรือแม้กระทั่งเขาก็อาจจะคิดว่า ขอให้โชคชะตา ฟ้าลิขิต ขอให้เขาได้กลับมา เพื่อที่จะมามีโอกาสได้ใช้เวลา ใช้ช่วงเวลาที่ดีกับคุณอีก นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ มาดูซิ Romance Angel อยากบอกว่าไง Release your ex ค่ะ Finance and Career นะคะ แล้วก็ Keep an Open Mind โอเค ไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำนะคะ บอกว่า อยากจะให้เพื่อนๆ ลบ ล้าง อดีตที่มันเจ็บปวด นะ เออ ช่วงเวลาที่มันเลวร้าย พยายาม ลืม ลบมันไปซะ นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะต้องมาให้ความสนใจหรือให้ความสัมพันธ์ในเรื่องการงานและการเงิน หรือเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีการงานและการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะคะ Keep an open mind นะ พยายาม เปิดใจ นะคะ เพราะว่า your soulmate ของคุณเนี่ย หรือคนคนเนี้ยของคุณที่คุณนึกถึงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ หรืออาจจะไม่ได้อย่างที่ใจคุณคิด นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้กันให้มากที่สุด การเปิดใจ การให้อภัยในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันจะทำให้ ทุกอย่างที่มันเคย ผิดพลาดเสียใจกันมา เริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าคุณสองคนยังใช่คำตอบของกันและกันนะคะ นี่คือข้อความสิ่งที่เขาอยากบอกนะ ตอนนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง หากปัญหาที่เจอมันสร้างความเจ็บปวด จบพัง ใดๆก็ช่างที่เราเจอมา ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีพลัง กำลังใจที่ดี นะคะ และเชื่อมั่น เปิดใจเรียนรู้ ถ้าคนคนนี้คือคำตอบของเพื่อนๆ หากโชคชะตา หรือจักรวาลเหวี่ยงเขากลับมาอีก ก็ขอให้เพื่อนๆ สร้างตำนานรักครั้งใหม่ นะคะ อย่าเอาอดีตกลับมาทำลายปัจจุบัน นะคะ Try sometime new นะคะ ก็คือ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณลองพยายาม มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะที่เลือกกองที่หนึ่ง ขอให้มีความสุข ในทุกๆวัน ขอให้มีความสุขกับตัวเอง ขอให้มีความสุขกับความรักที่ดี คนรักที่ดี ขอให้เพื่อนๆ เจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ห่างไกลเพื่อนๆ ศิลานี้ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ กองที่หนึ่ง ขออนุญาตเก็บก่อนเลย กองที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ โอเค เรามาดูซิ ซองจดหมาย กองที่สองนะคะ ซองจดหมายนะ Nine of Pentacles ค่ะ เป็นอย่างไรพลังงาน The Chariot ค่ะ Seven of Cups นะ มาทั้งสองกองเลย Three of Cups ค่ะ The Tower มาทั้งสองกองเลย เผอิญใช้ไพ่คนละเด็กด้วย ความรักความสัมพันธ์หรือพลังงานความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันมี ใครคนใดคนหนึ่งที่ เหมือนมีตัวเลือก มีช้อย มีเงื่อนไข มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะเลยอะ เออ แล้วมีความรู้สึกพราวอยู่ในตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนมันได้จบลง มันได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ มันมี The Chariot ขึ้นนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ เป็นต่างชาติได้นะคะ เป็น ทหารตำรวจ เป็นคนที่แข็งแกร่ง สมบุกสมบัน ชัดเจน แคล่วคล่องว่องไว ประหนึ่งนักนักรบเลยอะ แล้วมีความแตกต่างคุณนะคะ กับคุณอย่างชัดเจนเลยอะ อืม เป็นไปได้นะว่าอาจจะเกิดในราศีกรกฎได้ ธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ แล้วยังไงต่อหรอ Ace of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ ค่ะ Knight of Wands อัศวินไม้ The Hermit จ้ะ Ace of Wands นะคะ เขาอยากบอกอะไรในวันวาเลนไทน์หรือความรู้สึกเขาที่มีณเวลานี้นะ มันเหมือนเขาอยากจะ ขอโอกาส ขอมอบสิ่งดีๆ ขอเริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะว่า สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าครั้งเก่าก่อนน่ะ มันมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายตามอ่ะ อืม เป็นฝ่ายตามฝ่ายหนึ่งมากเกินไป อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้นะ หลังจากที่เขาได้ปลีกวิเวก ได้ ใช้เวลากับตัวเอง ได้ลองมองหาทางแก้ปัญหา ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คำตอบที่เขาได้เลยคือ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาอยากมอบสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะ ว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง สองจดหมายเนี้ยอาจจะมีโอกาสได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีโชคทางการเงินเล็กๆน้อยๆ อย่างนี้ได้นะคะ King of Cup ค่ะ Ace of Swords Knight of Cup โอเค กองนี้บอกเลยว่ามันมีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่เด็ดขาดชัดเจนว่าเขาอยากที่จะกลับมามอบความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาในครั้งนี้เลยคือมอบถ้วยแน่ๆชัดเจนแน่ๆเพื่อนๆหนีไม่พ้นแน่ๆค่ะนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นมานะ จบไปแล้วหายไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าฉันยังคงอยากจะกลับมามอบความรักที่ดี ความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ Romance Angel ว่าไงคะ New Love อืม Romantic Feeling ค่ะ น่าอิจฉา Passion ค่ะ น่าอิจฉา เขาบอกว่าบางทีนะคะ คนคนนั้นอาจจะกลับมามอบความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ เขาเรียกว่าคนเก่า คนเก่าในร่างใหม่ เออ เป็นไปได้ เขาอาจจะกลับมามอบความรัก ที่ดี ความรักใหม่ๆ ให้กับคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะได้เจอกับความรักที่โรแมนติก อย่างที่เพื่อนๆต้องการ เพื่อนอาจจะกลายเป็นนางเอกหนังที่แบบ กำลังแบบฮันนีมูนมีความสุขอะไรแบบนี้กับคนรักอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเพื่อนๆ และก็คนที่เพื่อนถามถึงนะ มี passion มีแรงดึงดูด มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ดึงเพื่อนๆกลับมาเจอกันนะคะ และไพ่ Oracle ใบสุดท้ายบอกว่า Change นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเป็นอะเออแล้วถ้ามันได้กลับมาแล้วอะลองปรับลองเปลี่ยน ความคิดการกระทำหรืออะไรก็ช่าง เพื่อให้มันเกิดสิ่งดีๆในชีวิตเรา ไม่กลับไปเป็นแบบเดิม เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ปรับได้ก็ปรับนะคะ คนสองคนกว่าจะลงเอยกันได้ บางทีการเรียนรู้ทุกวัน ปรับเปลี่ยนกันทุกวันเพื่ออะไร เพื่อให้เข้าใจ เพื่อให้เข้าถึงซึ่งกันและกันได้มากขึ้น ตราบใดที่ยังต้องใช้ชีวิตคู่กันไปหรือเดินคู่กันไปเนี่ยค่ะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด การปรับ การจูนเข้าหากันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับความรักโอกาสดีๆ ในสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ จบแล้วค่ะ สองกอง สำหรับวันนี้นะคะ ศิลานีนะ ก็ขอมอบพลังงานดีๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ได้มีความสุข เฉลิมฉลองในวันแห่งความรักนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมมอบความรัก ความอบอุ่นใจให้กับคนรอบข้างเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งไอ้ตัวน้อยๆ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้าน อย่าลืมแบ่งปันความสุขความรักให้กับเขาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ศิลานีต้องขออนุญาตลาก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ